จะวิรัตสวัสดีครับผมมื้อนี้พามา เก็บบักม่วงครับ เก็บมะม่วง เก็บบักม่วงที่สวนสุแกครับผมคุณครับเห็นบ่ มันล้วนครับนี่หน่วยหนึงกับก้น ก้นซ้อนเห็นบ่ครับ นี่ ก้นซ้อนนะครับ ก้นซ้อนเดียว เก็บเอาครับบัดนี้โอ้มันหล่นมันหลุด มันหลุดลงมาอย่างครับเลยครับ มะม่วงที่สวนสุขใจครับผมนี่ต้นหนึ่ง ต้นนะครับเป็นครับ อือดูนะ เห็นไหมครับ สุดยอดเลยครับ ดู เยอะแยะเลยครับ ต้นหนึ่งโอ้ย ตาม ตามดอกไม้ครับ นี่มันหล่นดีครับนี่นี่ซุ้มนี่ก็หล่น หล่นลงมาสุกหลายนะครับเนาะมันสุก มันจะสุกแล้วมันก็เลยหลาย นี่ครับ นี่ดู เยอะแยะมากมายผมภาพเบิ่งบักม่วงครับ วิถีชีวิตบ้านๆเฮาเนาะ อยู่กับอยู่กับสวนอยู่กับบักม่วงครับ นี่ มึงดู นะ อยู่กับบักม่วงครับป๊าดมึงนี่ เหี่ยเต็มดินเนี่ย เต็มดินครับ สุดยอดเลยครับตรงนี้ มีตัวหนึ่งครับโอ้ย มึงครับ มึงดู นี่ครับ ตัวนี้ก็ถือว่า เยอะแยะครับนี่ เยอะแยะเลย สุดยอดเลยครับ นี่คือมะม่วงครับ มะม่วงที่สวนสุขใจนะครับ เป็นอยู่ที่กินพ่ออยู่พ่อกินมาครับ มึงดูนะ โอ้โห บอกได้ว่าสุดยอดมากเลยครับ เอาห่วงมาให้เบิ่งครับเนี่ย เลียวครับ อยู่ทางไหนก็เป็นหน่วยหลายครับปีนี้ งงอยู่ไสก็ เป็นหน่วยหลายอยู่ งงอยู่ไสก็เป็นหน่วยหลายอยู่นี่ก็อยู่ที่สวนสุขใจก็ ถือว่า หลายอยู่ครับนี่ปลูกม่วงยี่สิบกว่าต้นเป็นหน่วยเกือบทุกต้นนะครับ เป็นหน่วยเกือบทุกต้นทุกลูกเนาะ หน่วยเกือบหมดงงอะไร ลูกเป็นลูกเป็น เกือบหมดครับ นะครับ เยอะแยะอีหลีครับ เอา คลิปนี้ก็เอาเอาหมอฝากซ้ำนี่แหละครับผม มะม่วง ผลไม้เศรษฐกิจครับผมผลไม้ตามฤดูกาลครับผมสวัสดีครับ